สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ Me Dear Family ค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็พาเพื่อนๆเดินทางอีกแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ตุ๊กก็เดินทางมาถึงด่านพระราม6แล้วค่ะ เราจะพาเพื่อนๆชมวิวบนทางด่วนนะคะ ท้องฟ้าสดใสค่ะ วันนี้ก็ บรรยากาศดีรถไม่เยอะค่ะ วันเดินทางของเราก็จะตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ตอนนี้เราถึง ขนส่งแล้วค่ะ สถานีกลางบางซื่อ อันนี้เราเข้าสิงห์บุรีแล้วค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ บรรยากาศดีมากเลย สวยมาก ที่อำเภอพยุหะจังหวัดนครสวรรค์แล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้บริเวณข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ของขายริมทาง ก็จะมีพวกปลาช่อน
แยกตำบลภูเขาทอง
ใช่ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยว นี่ถึงเขาทองแล้วใช่ไหม อันนี้เราถึงแยกเขาทองแล้วค่ะ อีก15 กิโลก็จะถึงนครสวรรค์ค่ะ บ้านเขาทองตรงไป มันจะมีจุดของฝากฝั่งนี้เยอะมากเลย นี่มี อาหารทะเลสดๆขายด้วยฝั่งนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น ปั๊มน้ำมันปตท.มีทางซ้ายและขวา บรรยากาศตอนนี้ก็ตอนที่เรามา อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทเขาก็จะมีฝนมืดมาเลยค่ะพอเข้านครสวรรค์ก็ท้องฟ้า ปลอดโปร่งสดใสเลย ไปค่ะ อันนี้เราแวะปั๊มพีทีค่ะ นครสวรรค์ค่ะ เราจะมาซื้อขนมเปี๊ยะนะคะ ในร้านกาแฟพันธ์ไทยเขาพักกลางวันต้องรอ นี่เขาปิด เป็น ขนมเปี๊ยะ ใช่ ร้านนี้อร่อยค่ะ ตรงปั๊มพีที ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดิน กินกาแฟรอ นี่ดอกไม้สวยๆ พอดีร้านขนมเปี๊ยะร้านนี้อร่อยค่ะ ขนมเปี๊ยะนมสด ไข่ทะลักนะคะ นี่อยู่ด้านในนี้ เดี๋ยวรอน้องเข้ามา เราก็เดินรอ กินผลไม้รอ รอบนี้กินสับปะรด แตงโมสับปะรด รอขนมเปี๊ยะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กเอาไปโหลหนึ่งเลย ไซส์เล็กโหลหนึ่ง แล้วก็กล่องเอาเป็นฝอยทองไข่ไหมมันมีฟักไข่ ถั่วล้วนไข่แล้วก็ มีเผือกฟักไข่แล้วก็อันนั้นเผือกฝอยทองไข่ ฟ
ไม่รู้
ักล้วนไข่
ชอบแบบไหน
เอาฝอยทองไข่แล้วกัน ฝอยทองไข่ แล้วอันนั้นเป็นมีฝอยทองกับ เหมือนกันฝอยทองไข่แล้วก็เอาอันนั้นไปโหลหนึ่ง อันนี้สองกล่อง ก็เอาเป็นเดี๋ยวนะ ฝอยทองไข่
ไอ้ที่มัน มีไส้
อ๋ออันนี้มันถั่วฝอยทองไข่
ไอ้เค็ม
เดี๋ยวเรามาดูอันเนี้ย มันเป็นฟักฝอยทองไข่ อันนี้ไหม อันนี้ก็นะเอาแบบอย่างละกล่องละกล่องไปลอง กล่องอันนี้มันจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์เล็กเอามาโหล นี่ค่ะได้แล้ว
มีแล้วจ้ะ ไม่มีราคานี้มี
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์อันนี้เราถึงแยกเขาเขียวแล้วค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นทางเข้าวัดป่าเลไลเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายข้างโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ค่ะเราจะถึงแล้วแล้วก็ไปสนามกอล์ฟจิรประวัติได้ นี่เข้าทางด้านนี้ค่ะอันนี้จะเป็นโรงพยาบาลที่ย้ายมาจากในเมืองก็คือโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้เราก็จะขับ ไป เข้าเมืองนะคะจะไปซื้อโมจิ ขนมโมจิแล้วก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไปทำบุญ ไปไหว้พระทำบุญด้วย นี่เราถึงหน้าค่ายจิรประวัติแล้วค่ะ วันนี้มีตลาดนัดหน้าค่ายเรามาไม่ถึงตลาดนัดเก็บไปแล้วยังไม่เก็บยังมีนัดอยู่ค่ะตลาดนัดนี่ ไม่เอาค่ะเดี๋ยวเราเข้าเมืองนครสวรรค์เลยโอ้ยเก็บแล้วค่ะ จะเป็นนัดใหญ่ หน้าค่าย นครสวรรค์เดี๋ยวเราถ้าเป็นเราจะไปชุมแสงแต่ก่อนที่จะไปชุมแสงเราจะเข้าไปในเมืองนครสวรรค์ก่อนค่ะ ชุมแสงเราก็จะเลี้ยวขวาแยกนี้ไฟแดงนี้นะคะแต่เราไม่ ไปเส้นนี้เราก็จะตรงเข้า นครสวรรค์จะพาไปเที่ยวในเมืองก่อนค่ะ อันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนข้ามสะพานเดชาติวงศ์นะคะของนครสวรรค์ทางด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานี่แล้วด้านนู้นจะมองเห็นภูเขาสวยงาม นี่เราข้ามสะพานมาแล้ว ไฟแดงอยู่ แยกวีสแควร์ ข้างหน้าก็จะเป็นบิ๊กซีเป็นเซ็นทรัลนครสวรรค์ ข้ามบิ๊กซี ร้านของดี ตากกำแพงเพชร บรรพตพิสัยพิษโลก หนองสมบูรณ์อุ้ยถนนนี่เขามีงานนี่ วิ่งเหรอ หนองสมบูรณ์ แบะคือตรงนี้ใช่ไหมคะ โอจิ มันอยู่แถวนี้ใช่ไหม เห็นแต่จันสุวรรณ เดี๋ยวนะหาโมจิแม่กุหลาบ
แม่กุหลาบอยู่ในเมืองตรงนู้น
นี่
ฝั่งนู้นน่ะ
แม่กุหลาบจะอยู่ทางด้านนี้นะคะพอดีไม่มีที่จอดรถเลยให้ลูกสาวลงไปซื้อค่ะ ซื้อ โมจิซื้อไดฟูกุเสร็จแล้วเราก็ออกเส้นทางเดิมค่ะ เดินทางต่อค่ะ นี่เมื่อกี้เราก็ผ่านเส้นนี้ค่ะ เมื่อกี้เราเลี้ยวไปซื้อโมจิทีนี้เราก็จะเลี้ยวขวา ไปทำบุญ วัด ก็เส้นนี้
เออวัดคีรี
นู่นด้านบนสูงๆนั่นค่ะวัดเขาคีรีวงศ์ที่เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปทำบุญด้านบน จะอยู่บริเวณด้านโน้น สวยมากเลย นี่แล้วเราก็เลี้ยวมาแล้ว ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอุทยานนครสวรรค์หนองสมบูรณ์ที่เราผ่านมา อันนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าวัดคีรีวงศ์แล้ว ซ้ายค่ะวัดจะเลี้ยวซ้ายนะคะ นี่แล้วก็จะพาไปชม ด้านบนของวัดคีรีวงศ์ค่ะแล้วก็ชมวิวสวยๆของเมืองนครสวรรค์ด้วยค่ะ เลี้ยวมาแล้ว วันนี้รถไม่เยอะ นักแสวงบุญหรือว่ามาเที่ยวกันน้อย ขึ้นสวยมากเลย นู่นวัดเราจะมองเห็น เจดีย์อยู่ข้างบนสูง
EP นี้พี่ตุ๊กก็พาเพื่อนๆชมวิวยาวจากกรุงเทพจนถึงนครสวรรค์นะคะ EP ถัดไปพี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนวัด คีรีวงศ์นะคะ เพื่อที่จะไปชมวิวสวยๆของเมืองนครสวรรค์นะคะ ไปไหว้พระขอพรค่ะ รอชม EP ทำบุญที่วัดคีรีวงศ์นะคะสำหรับวันนี้พี่ตุ๊กก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ